สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้ศุกร์ที่ สิบสาม ของเดือนธันวาวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางมาอำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์เพื่อจะเข้า ร่วมกิจกรรมนะครับ กีฬา ศรีนรินทร์เกมนะครับวันนี้เดี๋ยวเรา
ครับสำหรับสนามวอลเลย์บอลนะครับคู่แรก
ก็จะเข้า ร่วม ถ่ายทำและก็ทำกิจกรรมร่วมกับอำเภอขวาวศรี
สนามวอลเลย์บอลนะครับคู่แรกจะเป็นการพบกันระหว่างนาโพหมู่สิบเอ็ด
ครับเดี๋ยวตามคนสุรินทร์ทำดีไปด้วยกันครับ นะครับ
กับโชคขัวแรดหมู่สี่นะครับ ขอเชิญนักกีฬาไปที่สนามเดี๋ยวนี้เลยนะครับการแข่งขันขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับมองกล้องเลยครับหนึ่งสองสาม ครับผม ครับมองกล้องครับผมหนึ่งสองสาม ครับผม ครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับเรียบร้อย
ครับ โอกาสนี้ขอเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติได้พักสักครู่นะครับเชิญลงพักก่อนนะครับ ครับลำดับต่อไปขอเชิญตัวแทนนักกีฬา ทั้งสิบเอ็ดหมู่นะครับ ได้นำธงประจำหมู่บ้านตัวเองเพื่อ กล่าวคำปฏิญาณ ตนก่อนที่จะทำการแข่งขัน โอกาสนี้ขอเชิญนักกีฬาอาวุโส วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลขวาวศรีนรินทร์คุณประจักษ์สอนดอกปรบมือต้อนรับนักกีฬาอาวุโสด้วยครับ อดีตเป็นนักวิ่งนะฮะ
อาจับธงอ่ะ
ข้าพเจ้า นายประจักษ์สนดอก รองนายกเทศมนตรี ขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น และจะเล่นกีฬา ด้วยความมีน้ำใจ เป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และจะปฏิบัติตามกติกา ด้วยน้ำใจนักกีฬา อย่างแท้จริง
ครับก็ถือว่านักกีฬาทุกท่านนะครับได้กล่าวคำปฏิญาณตน ลำดับต่อไปจะเป็นการสวนสนามเคารพท่านประธานโอกาสนี้ขอเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับขอเชิญครับ
ชั้นเชิงอีกนะยายเนี่ย เปลี่ยนเชิง
ครับลำดับต่อไป เตรียมสวนสนามเคารพประธานทั้งหมดตรง ขวาหัน
ถ่ายรูปหน่อยครับพี่
เฉพาะนักกีฬานะฮะเฉพาะนักกีฬา ขบวนแรกจะเป็นขบวนวงดุริยางค์นะครับจากโรงเรียนศรีนรินทร์วิทยา ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการคมกริชนะครับที่อนุเคราะห์วงดุริยางค์มาร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ ขอเชิญนะครับขบวนที่สองนะครับเป็นขบวนของสำนักงานเทศบาลขวาวศรีนรินทร์ งามทีเดียวนะครับอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ นะครับพร้อมกับธงเทศบาลขวาวศรีนรินทร์ของเรา นะครับวันนี้ นะครับลูกหลานของเรา จะร่วมทำการแข่งขันกีฬาเทศบาล ในนาม ศรีนรินทร์เกมนะครับครั้งที่เก้า ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ สดใสทีเดียวนะครับสีเหลืองนี่
สำหรับผู้ถือป้ายนะครับของหมู่ที่หนึ่งนะครับ นางอุทัยเรียงเงินนะครับแล้วก็นางพลินะครับหงหัด
ครับนี่คือความสวยงามความพร้อมเพรียงนะครับของพวกเราชาวเทศบาลขวาวศรีนรินทร์ นะครับในนามคณะบริหารเทศบาลขวาวศรีนรินทร์ของเรา ที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อให้ลูกหลานเยาวชนของเรานะครับได้แสดงออกในเชิงกีฬา นะครับ
ครับสำหรับ
นอกจาก
ผู้ถือป้ายนะครับหมู่ที่สองนะครับขวาวบ้านขวาวนะครับก็นางสาว จาริวรรณนะครับหานยิ่ง ลัดดาวันคงชื่นใจ แล้วก็นายวิจิตรเหลือล้น
ครับก็เป็นความพร้อมเพรียงนะครับ ของลูกหลานบ้านโชคของท่านผู้ใหญ่วิวัฒนาคำตาล นะครับ วันนี้ก็
ครับผู้ถือป้ายก็ เด็กหญิงกนกพรนับถือสุขนะครับหมู่ที่สาม แล้วก็ตามมาด้วยหมู่ที่สี่นะครับ นางสาวนิสา เหมือนเยี่ยงนะครับ
ครับหมู่ที่สี่นะครับตอนนี้ก็ ยังไม่มีท่านผู้ใหญ่นะฮะ ขอเชิญนะฮะ
ครับสำหรับผู้ถือป้ายนะครับนางนิสาเหมือนเยี่ยงนะครับหมู่ที่สี่รู้สึกว่าจะเลือกวันที่สิบแปดหรือเปล่าครับ
ครับวันที่สิบแปด นะครับก็พร้อมใจกันไปใช้สิทธิ์เลือกผู้ใหญ่คนที่ใช้ได้นะครับ อย่าเลือกผู้ใหญ่ที่ใช้ไม่ได้นะฮะ <laughs> ใช้ทำอะไรก็ได้นะครับผู้ใหญ่บ้าน นะครับไม่ใช่เลือกให้ไปเป็นนายเรานะ ผู้ใหญ่ต้องรับใช้ประชาชน
บ้านสะดอนะครับผู้ถือป้ายนางสาวกมลชนกม่วงกลางครับ
ครับของท่านผู้ใหญ่จิตรกรชาติไทย นะครับวันนี้ก็พร้อมเพรียงทีเดียวไม่มาเฉพาะนักกีฬานะครับแม่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านก็มาร่วม กิจกรรมด้วยนี่คือความสมัครสมานสามัคคีของพวกเรา ปีนี้มากมายนะฮะมาทุกท่านทีเดียว เพราะว่าปีนี้
ครับ
อุดมสมบูรณ์นะครับข้าวปลาของอำเภอขวาวของเรานี่
ก็เป็นแม่ผู้ใหญ่นะครับถือป้ายครับอรวรรณชาติไทยนะครับเมื่อกี้แก้ข่าวนะครับ คุณครูนิรันดร์บอกผิดนะครับหมู่ห้าผู้ใหญ่ประกอบเฉลียวศิลป์นะครับ
โอ้ขออภัย
ตามมาด้วยหมู่เจ็ดนะครับถือป้าย นัทธิกาเหลือล้นนะครับ
ครับก็ถือว่า บ้านนาโพนะครับหมู่ที่เจ็ด นะครับ
นะครับ โอ้มีรายชื่อเยอะนะครับ ก็มี สุรีพรพงศรีนะครับผู้ใหญ่บ้านนายชัยสิทธิ์ ทองเชิดนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนางราตรีเกตนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นางสาวมณีรัตน์สกุลทองนะครับสมาชิกเทศบาลเขตหนึ่งนะครับ นางสาวเบญจวรรณภูมิสุขถือป้ายนะครับนางรัตนาพรภูมิสุขแล้วก็พรวิมล วันประภา แล้วก็หมู่เก้านะครับถือป้ายนะครับนางสาวอรชาเขาศรีนะครับ ติดตามมาด้วยหมู่สิบนะครับ สำเนียง แก้วการนะครับ
พี่น้อง ชาวเทศบาลขวาวศรีนรินทร์ทั้ง สิบเอ็ด หมู่ นะครับวันนี้ก็พร้อมเพรียงกัน มาร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเทศบาลขวาวศรีนรินทร์ นะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับน้องสุดท้ายนะครับหมู่สิบเอ็ดบ้านนาโพนะครับผู้ถือป้ายนางสาว นาชยานะครับ แสนกล้านะครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน นะครับที่มาร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน โดยท่านนายกสมพงษ์ถือฉลาด นะครับท่านประจักษ์สอนดอกท่านนายขาวเครือและสมาชิกสภาเทศบาลขวาวศรีนรินทร์ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งทีเดียว นะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณโรงเรียนอนุบาลขวาวศรีนรินทร์ โดยท่านผู้อำนวยการชนะทันคันช่างทอง ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการคมกริชยินดีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนศรีนรินทร์วิทยา ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านพันตำรวจโท วีรพันธ์พุ่มพุ่มพวง สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรขวาวศรีนรินทร์ นะครับขอกราบขอบพระคุณท่านพัฒนาการอำเภอขวาวศรีนรินทร์คุณลาภาสุขสมานนะครับ ขอกราบขอบพระคุณปศุสัตว์อำเภอขวาวศรีนรินทร์คุณเจียมจิต เดือมคันมณี ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่กีฬาขวาวศรีนรินทร์ นะครับ นะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะดอนะครับท่านบุญชูกิ่งจันทร์ นะครับรักษาการเกษตรอำเภอขวาวศรีนรินทร์คุณสุภลักษณ์ภูมิสุขและคุณหมอรัตนาบังคะดารา นะครับในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง นะครับที่ท่านให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ นะครับครับสำหรับโรงเรียนอนุบาลขวาวศรีนรินทร์นะครับได้เตรียมสถานที่ นะครับในการแข่งขัน ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ นะครับและนอกจากนั้น มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำมีอยู่สองที่ นะครับใต้ต้นมะม่วงทางด้านทิศใต้สนามและก็ทางโรงครัว นะครับถ้าไม่สะดวกก็ไปทางโรงครัวเรามีห้องน้ำสะอาด นะครับทุกวันนี้ห้องน้ำโรงเรียนต้องสะอาดนะครับปราศจากยุงลายด้วย นะครับคุณหมอรัตนากระซิบมาอย่างนั้น นะครับ และทางโรงเรียนศรีนรินทร์วิทยาก็มีห้องน้ำ นะครับด้านหลังอาคาร นะครับท่านที่จะทำธุระส่วนตัวน้ำคู่แรก นะครับก็ขอให้นักกีฬาเตรียมตัวให้พร้อมด้วย อุ่นเพชรประภัย นะครับวันนี้ท่านก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี นะครับ ซึ่งทางอำเภอขวาวศรีนรินทร์ของเราก็จะมีงานเทศกาลผ้าไหมนะครับในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ นะครับคิดว่าเราคงจะได้สนุกสนานกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ครับพร้อมกับมีการแข่งขันกีฬาฟุตซอล นะครับให้กับลูกหลานได้ร่วมกิจกรรมด้วย นะครับ หมู่หกสะดอกับหมู่แปดละตัง นะครับซึ่งเราถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆนะครับ ทุกวันนี้แม่บ้านเก่งนะฮะ ท่านจะเห็นว่าปัจจุบันนี้สุภาพสตรีนะครับจะเป็นช้างเท้าหน้าแล้วนะฮะ สุภาพบุรุษก็จะเป็น ควานช้างนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ช้างเท้าหลังนะฮะ ขอบอกว่าสุภาพ ครับตอนนี้ท่านนายอำเภอเดินทางกลับนะครับเนื่องจากว่าท่านมีภารกิจ นะครับราชการนะครับที่วัดศาลาเย็น นะครับในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ให้เกียรติกับทางเทศบาลขวาวศรีนรินทร์ นะครับวันนี้ภารกิจของท่านแน่นเอียดทีเดียว นะครับตั้งแต่เช้า นะครับไปเปิดงานที่ตำบลบึง นะครับและก็เมื่อสักครู่มาที่นี่แล้วก็กลับไปเปิดงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ครับขอขอบคุณนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน นะครับที่มาให้กำลังใจ ขอกราบ ขอเชิญครับ แปดแปดมาแล้วนะฮะ หมู่แปดมาแล้วนะครับหมู่เก้าครับขอเชิญครับหมู่เก้า ลำดับต่อไป ท่านจะได้ชมการแข่งขันฟุตบอลเทศบาลเขวาสินรินทร์คู่เปิดสนาม ระหว่างทางด้านนาตังหมู่แปด กับสะดอหมู่หก รายนามผู้เล่นทางด้านนาตังประกอบไปด้วยสุรีพรพรหมศรีจันทีประกอบดี เสาเสาอรพินจันศรีดา นัชยาภูมิสุขสุภาพรสมันชาติ ทางด้านหมู่หกนะครับ ประกอบไปด้วยชลดาภูลศรีนะครับ
เอาครับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม
อิสรารัตน์แก้วเหลี่ยมวาสนาครวนดี สิริพัฒน์ยุพการดลยาเพราะดี
แต่รักชุดถ่ายถ่ายรูป
มลิพิศกนะครับอรวรรณชาติมอบน้ำใจให้กับนักกีฬา
หนึ่งสองสาม
นะครับ
อ่ะเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย
แหมนักกีฬาแม่บ้าน
เยี่ยมหนึ่งสองสาม
ทำไม
โอเคครับ
มีแต่สวยๆนะฮะ เริ่มเล่นนะครับคู่แรก คู่แรกเริ่มเล่นแล้วนะครับทางด้านสะดอหมู่หกอยู่ในชุด สีฟ้านะฮะ จะรุกไปทางด้านทิศตะวันออก เอาละครับขวดลูกขึ้นมานะครับลูกนี้ผ่านหรือเปล่านะครับไม่ผ่านนะครับ ทางด้านสะดอหกสกัดออกมาอ้าว ลูกกระชอกไปอีกครั้งหนึ่ง ลูกอยู่ในแดนทางทิศใต้ นะครับพยายามจะผ่านลูกออกมาอีกที ได้หรือเปล่านะครับลูกนี้ ออกไปนะฮะ ทุ่มขึ้นมา โยนขึ้นมาอีกทีนะครับไปติดสะดอ หน้าต่างเบอร์แปดหน้าต่างเบอร์แปดนะครับโยนขึ้นมาถึงหน้าประตูทีเดียวว่ายังไงลูกนี้โยนลงไปยิงหรือเปล่ายิงเข้าไปโอ้โห แม่ ผู้รักษาประตูนั้นหมดสิทธิ์แล้วนะครับแต่มัน ชุลหุไปนิดหนึ่งนะครับลูกเลยกระชอก เอาละครับโยนขึ้นมา สกัดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหนะครับลูกนี้แรงทีเดียว ผ่านมาทันหรือเปล่าโอ้ยแม่ อ่อนซ้อมไปนิดหนึ่ง อ้าวยังไม่ออกนะลูกออกแล้ว เอาละครับพาลูกขึ้นมาแม่ลูกนี้เอาละครับแม่ ตัดสินใจสกัดลูกออกไป โอ้โหยังไม่ออกนะครับลูกนี้ยังไม่ออกเอาผ่านลูกมาอีกทีหนึ่ง แม่ เอาละครับนี่สะดอ สะดอบุก เป็นที่น่ากลัวทีเดียว ส่งกลับหลังมาอีกทีหนึ่งโอ้โหลูกนี้ ปวดเต็มเท้าทีเดียว